สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ พบกับคำนางในช่องคำนาง Story กับรายการเสริมสวยไทบ้านคำนางวันนี้จะมาตัดผมแบบรวดเร็วทันใจให้ดูนะคะ ว่าทรงผมทรงนี้เป็นยังไง ยังไงแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าทรงนี้เป็นยังไงเราไปรับชมทรงผม เก๋ๆกันเลยค่ะ ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมทรงผมอันที่แบบโอ้โหทรงบ๊อบแบบแต่มีแบบปล่อยๆข้างท้ายด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ และขอบคุณ member ทุกท่านด้วยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ